สวัสดีเพื่อนมนุษย์ เดี๋ยวนะ ข้าพเจ้ามาจากประเทศไหนกันล่ะเนี่ย <laughs> ฮ่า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 เจ้าคือคนที่ขอพรใช่ไหมข้าไม่ได้เสกผิดใช่ไหม เจ้าคือคนที่ขอพรข้าใช่หรือไม่ ข้าคือมังกรอธิษฐานที่เก่งและหล่อที่สุดในโลกนี้เลย เจ้าขอพรข้าว่าจะมาสอนเด็กใช่ไหมวันนี้จะสอนเรื่องอะไร
วันนี้ว่าจะสอนเรื่องคำที่มาจากภาษาต่างประเทศ ซึ่งตอนนี้อยู่ประเทศจีนก็น่าจะสอนเกี่ยวกับคำที่มาจากภาษาจีนน่ะ
ภาษาจีนอย่างนั้นเหรอ งั้นเรารออะไรกันอยู่เล่า เราไปเรียนกันเลย
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะครูฟ้าก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องคำยืมภาษาจีนที่มีใช้ในภาษาไทยค่ะไทยและจีนเป็นมิตรประเทศที่ติดต่อเจริญสัมพันธ์ไมตรีและค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้า ศิลปะและวัฒนธรรมอันดีงามกันมาตั้งแต่ช้านานเลยนะคะ ชาวจีนที่มาค้าขายเนี่ยได้มาตั้งถิ่นฐานอยู่ในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก ภาษาจีนจึงเข้ามาสู่ไทยโดยทางเชื้อชาติ นอกจากนี้เนี่ยภาษาจีนและภาษาไทยยังมีลักษณะที่คล้ายคลึงกัน จึงทำให้มีภาษาจีนเข้ามาปะปนปะปนอยู่ในภาษาไทยแทบแยกกันไม่ออกเลยล่ะค่ะ การยืมคำภาษาจีนมาใช้ในภาษาไทยเนี่ยนะคะ เราได้มาจากการพูดค่ะไม่ใช่การเขียน เพราะระบบการเขียนของภาษาจีนเนี่ยแตกต่างจากภาษาไทยมาก ภาษาจีนเนี่ยเขาจะเขียนอักษรแทนคำเป็นตัวตัวเลย ไม่ได้ผสมสระพยัญชนะคำภาษาจีนที่ใช้ในภาษาไทยเนี่ยส่วนมากก็นำมาเป็นคำเรียกชื่อ เครื่องใช้แบบจีน ยาสมุนไพร สัตว์ อาหาร เครื่องแต่งกาย ธุรกิจการค้า หรือมหรสพต่างๆค่ะ ภาษาจีนมีลักษณะคล้ายคลึงกับภาษาไทยมากนะคะ ก็คือเป็นภาษาคำโดด มีเสียงวรรณยุกต์ เมื่อนำคำภาษาจีนมาใช้ในภาษาไทยเนี่ยซึ่งมีวรรณยุกต์และสระผสม จึงทำให้สามารถออกเสียงวรรณยุกต์และสระตามภาษาจีนได้อย่างง่ายดายเลยล่ะค่ะ ภาษาจีนเนี่ยยังมีคำที่บอกเพศในตัวด้วย เช่นเดียวกับภาษาไทยนะคะ เช่นคำว่าเฮียที่แปลว่าพี่ชายคำว่าซ้อที่แปลว่าพี่สะใภ้หรือคำว่าเจ๊ที่แปลว่าพี่สาว นอกจากนี้การสะกดคำในภาษาจีนในภาษาไทยเนี่ยนะคะ ยังใช้ตัวสะกดตรงตามมาตราทั้ง แปด มาตราเลย และยังมีการใช้ไม้ทัณฑฆาตหรือตัวการันอีกด้วยนะคะ หลักการสังเกตคำภาษาไทยที่มาจากภาษาจีน หนึ่ง นำมาเป็นชื่ออาหารการกิน เช่น ก๋วยเตี๋ยว เต้าทึง แปะซะ เฉาก๊วย จับฉ่าย เป็นต้น สอง เป็นคำที่เกี่ยวกับสิ่งของเครื่องใช้ที่เรารับมาจากชาวจีน เช่น ตะหลิว ตึก เก้าอี้ เก๋ง ฮวงซุย สาม เป็นคำที่เกี่ยวกับการค้าและการจัดระบบทางการค้า เช่น เจ๋ง หุ้น ห้าง เป็นต้น สี่ เป็นคำที่ใช้วรรณยุกต์ตรีและจัตวาเป็นส่วนมาก เช่น ก๋วยจั๊บ กุ้ย เก๊ เก้ง กง ตุ๋น เป็นต้นค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำที่มาจากภาษาจีนกันนะคะ โอ้โห เต็มไปหมดเลย นักเรียนอ่านออกเสียงได้หรือเปล่าเอ่ย ก่อนจากกันวันนี้ไปครูฟ้ามีบทกลอนบทหนึ่งมาฝากนักเรียน ให้นักเรียนช่วยรู้จักตัวอย่างคำภาษาจีนมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปท่องพร้อมๆกันเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวบะหมี่พะโล้นี้ช่างน่าสน เกาเหลาจับฉ่ายปน ตะหลิวคน ตักเฉาก๊วย อาหารจานเด็ดนี้ล้วนมากมีสีสันสวย คนไทยใช้มากด้วย สื่อกันมากภาษาจีน นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูฟ้าต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปการสอนหน้า วันนี้ บ๊ายบาย